สวัสดีตอนเย็นจ้า อัปเดตสวน สระน้ำ สระน้ำ ทุ่งนานะคะ อัปเดต สระน้ำตอนนี้ก็ลดลงแล้วจ้า นี่ ต้นกล้วย ต้นมะม่วงที่เราปลูกไว้นะคะ ก็เริ่มโตออกใบออกลูกแล้วนะคะ นี่ต้นกล้วยนะคะ โตแล้ว ตอนนั้นเรามาลงคลิปปลูกกล้วยกันตรงนี้นะคะ โตแล้วนะคะ นี่พี่น้องจะมาพามาเบิ่งจ้า ปาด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 เลยค่ะ ไม่ได้มาหลายวันนะคะนี่ มะละกอ บักฮุ่งค่ะ ดูดูดู ดูมะละกอนะคะ สุกเลยเหลือง คาต้นเลยจ้า บ่ได้มาเบิ่งนาหลายวันค่ะ เหลือง สุกเหลืองเลยทั้งลูกเลยนะคะเนี่ย นี่ต้นกล้วยก็ บรรยากาศนะคะ ต้นกล้วยที่เราปลูกไว้ตอนนี้ออกลูกแล้วนะคะ อันนี้พ่อปลูกไว้ ฝั่งรอบๆพ่อปลูกนะคะ ออกลูกแล้ว นี่ ฝั่งริมๆนี้ลูกปลูก อันนี้น้ำตาลปลูกนะคะ เราจะหน้าแล้งแล้ว ฤดูร้อนแล้วจะรอดหรือไม่รอดนะคะ บรรยากาศ นี่ไงคะตะไคร้ ที่เราปลูกไว้วันนั้นนะคะ ปลูกไว้นานแล้วนะคะ คลิปปลูกตะไคร้ก็มี นี่ตอนนี้ก็ออก เป็นต้นเป็นกอเป็นพุ่มแล้วนะคะ นี่ต้นตะไคร้ ลงคลิปมาปลูกตอนนั้นก็นานแล้วนะคะ ตะไคร้เราดู เป็นออกต้นออกกอแล้ว นี่ ออกเยอะเลยนะคะ ตอนที่ออกต้นกอสวยๆก็ไม่ได้มาถ่าย ไม่ได้มาถ่ายให้เบิ่ง อันนี้มันจะตายแล้วเนี่ย จะเข้าสู่ฤดูกาล ฤดูร้อนน่ะ เริ่มออกใบเหลืองใบแดงใบแห้งแล้วนะคะ ตอน ฝนตกน้ำ มากก็ไม่ได้มาถ่ายให้ดู ตอน สวยๆ น้ำก็เต็มบ่อ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู มาถ่ายตอนฤดูร้อนฤดูแห้งแล้งค่ะนี่กล้วย โอ้ออกเครือแล้ว ออกปีฝั่งนู้นก็กำลังออก ฝั่งนู้นก็ออกสาม สามต้น อันนึงออกปีอยู่ นี่บรรยากาศน้ำ เต็มบ่อ น้ำก็ลดลงนะคะ มะละกอ หน้าร้อนไม่ได้มารดน้ำก็จะตายนั่น ฝั่งนี้ว้าย มาดูอันนี้ อันนี้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งต้นหนึ่งเครือ หนึ่งหวี หนึ่งเครือ มาดูอันนี้นี่นี่หัวปีไม่ได้มาดู เอาหัวปีไปเลยค่ะ วันนี้มาดู ไม่มาดู ไม่มาเห็น ไม่ได้หักหัวปี สิ้นสุดแล้ว โอ้หักไม่ได้ ว้า นี่ หัวปีนใหญ่ๆเลยนะคะ ออกลูกสุดแล้ว เอาปีได้นะคะ เพราะว่าลูกไม่โตแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเก็บมะละกอสุกกันจ้า ไม่ได้มาหลายวันสุก นี่ ไม่ได้มาหลายวันสุกเหลียงเลยนะคะ เก็บมะละกอกันจ้า ปาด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 เลย ว้าว ว้าย นี่ลูกใหญ่ๆเลย ได้ของกินแล้วกลับบ้านได้จ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ